ถ้ำกระแส เหมือนรถไฟกำลังจะมาเลย ดูคนเยอะพอสมควรเนาะ
อืม
วันปกติคนค่อนข้างเยอะ ไม่มั่นใจรถไฟมาหรือยัง ทางรถไฟ เห็นแดดๆอย่างนี้ลม มีลมนิดนึง ว้าว คนเยอะเลย เหมือนมีทัวร์ สะพานแม่น้ำแคว น่าจะเป็นช่วงไฮซีซั่น ตรงนี้
Because we are in the hill.
ตัวนี้ในถ้ำกระแสจะมืดนิดนึง ถ้ำกระแส ตอนนี้ตอนเที่ยง ร้อนนิดนึง ตรงนี้เป็นหน้าผา
我再帮你交代一下。
จริงๆแล้ว ตรงนั้นสามารถเดินมาได้แต่ตอนนี้เขากำลังก่อสร้าง ห้ามเข้า ถ้ามาก็จะเดินถึงแค่ตรงนี้ คนค่อนข้างเยอะ ถึงแค่ตรงนี้
漂亮。
ตรงนี้ห้ามเดิน
在那里拍，我没进去洞，在洞里面没有地方去其他地方了，它是那个。